อ๋อดีขึ้นค่ะเราก็จากเมื่อก่อนเราก็ไม่ใช่คนมีตังค์หรืออะไรก็หาเช้ากินค่ำทั่วไป
อยู่ท่านนี้
ก็มาขายของที่วัดอะค่ะขายรับนั่นนี่นู่นมาขายถ้วยชามมั่งอะไรแล้วแต่ แต่หลังจากที่เรามีลูกเนี่ย ชีวิตก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอคลอดคลอดเขาก็ไม่ไม่นานด้วยนะคะ คนอื่นจะต้องเจ็บหลายรอบแต่เราเจ็บตอนเจ็ดโมงเช้ามาถึงโรงพยาบาลแปดโมงเข้าห้องคลอดเก้าโมงกว่าก็คลอดแล้ว ก็คือไม่ได้คลอดยาก ก็คลอดปกติโดยธรรมชาติ แล้วหลังจากนั้นเราก็ดีขึ้นเรื่อยๆแต่ก็อยู่ที่เราปฏิบัติด้วยแหละ ว่าเรา จะต้องมีสามสิ่งที่เราจะไม่ทำ ที่เราคิดของเราไว้เองด้วยขอพระสยามเทวาธิราชด้วยเพราะว่าบ้านเราอยู่ใกล้อยู่ที่อรัญ
อืม
แล้วก็ขอว่าหนึ่ง ค้ามนุษย์เพราะว่าคนชายแดนจะนิยม ค้าแรงงานเราไม่ทำ สองค้าอาวุธสงครามสามก็คือค้ายาเสพติดเราขอพระสยามด้วย แล้วชีวิตก็แตกต่างไปเลย ดีขึ้นของเรามาเรื่อย
อืม ตอนนี้ฐานะก็เลยมั่นคง
ๆก็มั่นคงค่ะ
เป็นคนคนบุตรคนแรก
คนเล็กค่ะ
คนเล็ก
ค่ะ
อ๋อแต่มีมาก่อนหน้านี้มี
มีคนหนึ่งแล้วค่ะผู้ชายเหมือนกัน
คือติดว่าว่า คือติดค่าขนาด
ค่ะว่าเราไม่เล่นการพนัน เพราะตอนนั้นมาขอว่าการพนันไม่เล่นอันนี้คือสัก เราจะอยู่ในตรงนั้นไงอันนั้นคือการไม่เล่นการพนันเนี่ยคือจับไปทั้งคู่เลย สาบานว่าจะไม่เล่น
ครับช้างเดินหน้าขึ้นมา คนที่มา
รัตดาเข้ามา
โอเคเนี่ยมาแล้วเนี่ย เจอเลยมาแล้ว อย่าผ่านสื่อเลยค่ะ
ท้องหรือว่าอ้วนกันเนี่ย ท้องค่ะ ท้องค่ะท้องเหรอคะท้อง ท้องกับอ้วนเดี๋ยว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 นะคะเดี๋ยวนะคะ
กำลังดิ้นเลย กำลังดิ้น
กำลังดิ้นเลยอ๋อกำลังดิ้น
พรุ่งนี้แล้วพรุ่งนี้แล้ว
พรุ่งนี้จะคลอดแล้ว
สี่สิบสัปดาห์
แล้วโทษนะคะต้องมาลำอย่างเงี้ยไม่
ใช่ แข็งแรงแข็งแรง
อ๋อแข็งแรง
เขาบอกว่าออกกำลังกายเด็กแข็งแรง
อ๋อแข็งแรงแม่โอ้
ยิ้มหวาน
ที่กว่าจะคลอดลูกคนนี้ได้เนี่ย นี่เหลือเงินแค่ยี่สิบบา นะ แต่เมื่อเราคลอดลูกซึ่งพี่ท้องซึ่งอาจจะแปลกกว่าคนอื่นก็คือพี่ท้องสิบเดือนก็คือสี่สิบอาทิตย์สี่สิบสัปดาห์
สี่สิบสัปดาห์คือเปลี่ยนเลย
เปลี่ยน
มากกว่ายี่สิบล้านห้าร้อยล้านได้ไหมเนี่ย เกินค่ะ เกินด้วย
ว่าเขาจะสูงเท่าไหร่แล้วแต่เขาค่ะ
แสดงว่าอาจจะแบบว่า
ก็แล้วแต่
ไม่ถึง
ค่ะแล้วแต่เขา
แม่มีความสุข ก็คือเอาเลยเอาคนท้องมาคนท้องนี่ให้โชค
ใช่ค่ะ โผล่ใหม่หน่อยแล้ว รับด้วย
ตังปิตังภะคะวันตังสรณังคัจฉามินิวัฏฐานิกเหตวาปะปะ หิปชายโยเมพันเตโหหิชายโยเมพันเตโหหิ อามัตเต อามัตเต
ตรงๆนะ
หันตรงๆหันหันหน้าทะแยงมาหน่อยนะคะ
อ่าตรง
อ่าสวยค่ะ
แม่จับด้วยครับแต่แม่จับด้วย แต่แม่จับด้วย
ตรงนี้นะ
ด้วยกันด้วยกันเรียงเรียง
อาหารทางกล้อง เดี๋ยวนะครับ